ครับผม มาพบกับสวนตาหล่า channel นะครับ มื้อนี้สิมาอัปเดตสวนข่านะครับ ข่าเหลือง ปลูกสามเดือนจะเข้าสี่เดือนนะครับ สภาพก็ถือว่าเจริญเติบโตดีนะครับ หญ้าก็สิขึ้นหลายจักหน่อยครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ การกำจัดหญ้าก็สิใช้การตัดเอานะครับ บ่ใช้สารเคมี บ่ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ สิทำสวนแบบอินทรีย์นะครับ ก็ได้ใส่ปุ๋ยไปแล้วประมาณสิบห้ามื้อนะครับ ก็ใบก็เริ่มเขียวเข้มนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศสวนนะครับ ปรับที่นามาทำสวนแบบผสมผสานนะครับ ปลูกทุเรียน ปลูกข่า ปลูกมะพร้าวน้ำหอม ปลูกกล้วย ปลูกมะละกอนะครับ ก็ปลูกแบบผสมผสานหลายๆอย่างนะครับ แถวๆนี้ก็สิห่างจักหน่อยข่า เพราะว่าปลูกทุเรียนก็สิปลูกข่าห่างทุเรียนประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ ก็มีปลูกบักม่วงนำนะครับ ปลูกชมพู่นะครับ ผสมผสานนะครับ ในแปลงนี้ก็นี่เป็นบรรยากาศสวนข่า ปลูกทุเรียนในสวนข่านะครับ ต่อไปก็สิเป็นแปลงกระชายนะครับ แปลงนี้แม่ได้ลงปลูกไปประมาณสองเดือนนะครับ ก็เริ่มมีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับ มีการแตกหน่อออกมานะครับ ก็ถือว่าเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แปลงกระชายแปลงนี้นะครับ ปีที่แล้วได้ขายกิโลละสามสิบบาทนะครับ ปีนี้ก็มารอลุ้นกันนะครับ ว่าสิได้ราคาดีบ่ครับ ก็เป็นเกษตรแบบผสมผสานนะครับ ส่วนโซนนี้ก็เป็นข่าแดงนะครับ ข่าแดงก็สิได้เก็บยอดข่ายอดข่าอ่อน เก็บกิน เก็บขายทั้งปีนะครับ ก็สิเก็บขายตามออเดอร์ที่สั่งนะครับ ขายหน่อละบาทนะครับ ขายถูกๆนะครับ ก็ สิเก็บประมาณ สามวันครั้งนะครับ ข่าแดง ปลูกครั้งเดียวกินทั้งปีนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศสวน เกษตรแบบผสมผสานนะครับ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกนะครับ เหลือกินก็เอาขาย ผู้ใดสนใจข่าแดงข่าอ่อนก็ โทรสั่งได้นะครับ เดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้นะครับ หรือจะสิเอาพันธุ์ข่าแดงไปปลูกก็ลองโทรสอบถามเบิ่งนะครับ นี่ก็เป็นฝรั่งกิมจูนะครับ ก็ออกผลผลิตทั้งปีนะครับ ฝรั่งกิมจูนะครับ ลูกก็ถือว่าใหญ่นะครับ หน่วยเขียวนะครับ บ่ใส่สารเคมีนะครับ สังเกตเบิ่งใบนะครับก็สิมีรอยแมลงกัดกินนะครับ ก็สิบ่ใส่สารเคมีนะครับ เป็นฝรั่งอินทรีย์นะครับ ฝรั่งนะครับ ปลูกง่าย ดูแลง่ายนะครับ ก็สิ ปลูกเพิ่มนะครับ นี่ครับ หน่วยใหญ่นะครับ ออกเหลืองๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมคลิปวิดีโอนะครับ สวนตาหล่า channel นะครับ ขอบคุณครับ